สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวไหมสิพามาเฮ็ดแกงหน่อไม้เนาะจ้ะ อันนี้ก็คือหน่อไม้ที่เราต้มสุกแล้วเนาะจ้ะกับน้ำยานาง อันนี้ก็คือข้าวเบื่อที่ตำละเอียดแล้วเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือหมูใส่หมู ใส่ผักขาหรือว่าภาษาไทยเอิ้นว่าชะอมเนาะจ้ะ ใส่เห็ดแล้วก็ใส่ตะไคร้เพื่อบ่ให้มันคาวเนาะจ้ะ หลังจากนั้นเราเอาข้าวเบื่อที่ตำละเอียดแล้วเนาะจ้ะ คนใส่หม้อหน่อไม้กับน้ำยานางที่เราเตรียมไว้ คนคนให้ละเอียด คนให้ทั่วเนาะจ้ะ เพื่อแบบเวลาไปค้างไฟมันจั่งสิบ่เป็นก้อนเนาะจ้ะ หลังจากนั้นก็เอาไปค้างไฟให้มันร้อนเลย หลังจากนั้นก็ปิดฝาไว้สักพักหนึ่งเนาะจ้ะ ปะให้หม้อฟด พอหม้อฟดแล้วเราก็ใส่ตะไคร้เลยเนาะจ้ะ ใส่หมู ต้มหมูให้สุกก่อนเนาะจ้ะ ต้มหมูให้เปื่อยๆก่อนเนาะจ้ะ ปิดฝาไว้ก่อนสักพักหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็มาเอาคะนอใส่เนาะจ้ะ อันนี้ก็คือขาดบ่ได้เนาะจ้ะ ถ้าขาดไปก็รู้สึกว่าบ่แซ่บเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือใส่เห็ด ปรุงรสด้วยชูรสเนาะจ้ะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาลนิดนึง แล้วแต่คนมักเนาะจ้ะ บางคนบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้เนาะจ้ะ อันนี้ก็คือใส่ปลาร้า แต่ถ้าใส่ปลาร้าเป็นตัวน่ะสิแซ่บ สิเข้มข้นกว่าเนาะจ้ะ สาวไหมบ่มีก็เลยใส่ปลาร้าขวดเนาะจ้ะ หลังจากนั้นก็เอาชะอมใส่เลย ต้มบ่โดนเนาะจ้ะ ต้มอีกสักนาทีสองนาทีก็ปิดเตาแก๊สเลย ถ้าต้มโดนชะอมเปื่อยแล้วมันสิสีสันบ่น่ากินเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิบ่แซ่บ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า กับแกงหน่อไม้แซ่บๆหอมๆ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ไว้สิมาเฮ็ดกับข้าวในคลิปหน้าและสิถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเด้อจ้า สวัสดีจ้า